The Word of God teaches us about the power of partnership.
ถ้อยคำของพระเจ้าได้สอนเราเกี่ยวกับพลังของการเป็นหุ้นส่วน
The Bible says we are God's fellow workers.
พระคัมภีร์บอกว่าเราเป็นเพื่อนที่ทำงานร่วมกันกับพระเจ้า
God is doing a great work in our world.
พระเจ้ากำลังทำการงานอย่างยิ่งใหญ่ในโลกของเรา
And He wants us to partner with Him in this work.
และพระเจ้าเองก็ต้องการให้เราเป็นหุ้นส่วนกับพระองค์ในการทำงานของพระองค์
God also wants us to partner together in the work of the gospel.
และพระเจ้าก็อยากจะให้เราทำงานร่วมกันในการประกาศข่าวประเสริฐ
One person cannot change this world.
คนคนเดียวไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้
But when we come together and use our gifts together,
แต่เมื่อเรามารวมตัวการใช้ของประทานที่พระเจ้าใส่ไว้ภายในเราร่วมกัน
we will surely see the work of the gospel go forward in our nation and in the world.
เราจะสามารถเห็นการประกาศข่าวประเสริฐของเรานั้นมีประสิทธิภาพเกิดผลในประเทศของเราแล้วก็รวมไปถึงนอกประเทศด้วย
This is the reason we are inviting our Emmaus Bible Course graduates and current students
นี่คือเหตุผลที่เราเชิญชวนให้ศิษย์เก่า Emmaus แล้วก็รวมไปถึงนักศึกษาทุกท่านที่กำลังเรียนอยู่ในขณะนี้
to join us for our alumni gathering on the 5th of April in Bangkok.
มาเจอกับเราในงานพบปะศิษย์เก่าที่เราจะจัดขึ้นในวันที่ 5 เมษายนที่ กรุงเทพ
We'll spend time in worship and in the Word of God,
ในวันนั้นเราจะใช้เวลาในการนมัสการพระเจ้าใช้เวลาในถ้อยคำของพระองค์
and also developing powerful, effective partnerships.
และเราเองจะได้พัฒนาการเป็นหุ้นส่วนกันให้มีพลังให้มีประสิทธิภาพขึ้น
So register and join us.
ยังไงอย่าลืมที่จะลงทะเบียนแล้วก็มาร่วมงานในวันนั้นนะครับ
We look forward to seeing you there.
เราเองก็คาดหวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกับทุกๆคนในวันนั้น
God bless you abundantly.
ขอพระเจ้าอวยพรคุณอย่างมากมายเหลือล้นครับ
Come and join us at the Emmaus Alumni Gathering on the 5th of April at the Palazzo Hotel, Bangkok. Scan the QR code below and register today.
มาพบกันที่งานพบปะศิษย์เก่าเอมมาอูส ในวันที่ 5 เมษายน 2568 ที่โรงแรมเดอะพาลาโซกรุงเทพ สแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนได้แล้วตั้งแต่วันนี้